ถูกมาก คุ้มค่ามากๆ ใครที่กำลังรอโลชั่นอยู่ วันนี้โปรที่ทรายขาย วันนี้ตอนนี้เป็นโปรที่ไม่มีขายที่ไหน นาทีทองของมาดามฟิน เดี๋ยวบอกก่อนว่าโปรนี้ตกลงกันก่อนว่ามีขายเฉพาะในไลฟ์สดตอนนี้เท่านั้น โลชั่นดอกไม้2หลอด จะบอกว่าโลชั่นดอกไม้ตัวนี้นะคะ คุณสมบัติเด่นๆเลยคือกันแดดบำรุงผิว แล้วก็ช่วยเรื่องของความหอมคือเป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะ ขนาด 140 ml ตัวนี้นะคะเป็นโลชั่นน้ำหอมชนิดเข้มข้น น้ำหอมกลิ่นแบบไหน โลชั่นกลิ่นเป็นแบบนั้นเลย ซึ่ง 3 กลิ่นที่เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดของมาดามฟินคือฟินิชฟินาเล่ฟินบายดาว 1 หลอด 100 ml แบบนี้ อันนี้ฟินแบ็คแล้วก็มอร์ฟินค่ะ ขนาด 50 ml อีก 2 หลอด แบบนี้นะคะ โปรนี้สำหรับใครที่กำลังรอโปรโลชั่นอยู่เทกระจาดให้เลยนะคะ โลชั่นดอกไม้ 2 หลอด โลชั่นคลาสสิก 3 กลิ่น 50 ml 2 กลิ่น แล้วก็ตัวท็อปของมาดามฟินนะคะ โลชั่นโซเซ็กซี่ขนาด 100 ml อีก 1 หลอด ราคาเต็ม 2,720 บาท ลูกค้าพิมพ์ฟัน 5 จ่ายแค่ 699 บาท ลูกค้าพิมพ์ฟัน 5 ค่ะ ฟอฟันไม่หากาศนอนหนู 5